ของพี่เดือน ของพี่เดือนนี่อยู่โครงการคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะคะส่วนแม่แป้งกับของน้องดาวอยู่โครงการคชอาณาจักรเอ้ยอยู่โครงการคชศึกษาหมู่บ้านช้างบ้านตะกลางค่ะต้องขอโทษด้วยนะคะ จำผิดจำถูก อ้าว
หนูดาวมีสติกเกอร์หลายแล้วนะครับโดยพิมพ์ไปว่าช้างพลายดาวมงคล แล้วกดไปตรงคำว่า Creator ครับก็จะเห็นสติกเกอร์ของหนูดาวปรากฏขึ้นมา สามารถเลือกดูได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับทำอะไรอยู่อาบน้ำแป๊บ
สวัสดีค่ะทางเรามีสินค้ามาบริการแล้วนะคะเป็นเสื้อของหมูดาวค่ะ มีหลายแบบหลายลายนะคะ ตามใจ เอฟ ซี เลยค่ะท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ ที่เพจ พายดาวมงคล หรือ Facebook เสรีชนหัวนาคำ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม หก ศูนย์ แปด สอง มีทั้งเสื้อขาวเปล่าและก็แขนน้ำเงินนะคะสนใจทักเข้ามาได้ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะมาอยู่กับเราช่อง ดาวเคียงเดือน Family นะคะวันนี้มาดูกิจวัตรประจำวันของบ้านดาวเคียงเดือนนะคะวันนี้ ตื่นเช้าขึ้นมาว่าเรามี กิจวัตรประจำวันอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ เราก็จะ เอายาไปให้ลูกชายกินนะคะตอนนี้เราก็ได้เอายาใส่ลงไปในกล้วยแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่คือยาวิตามินซีของน้องดาวนะคะ เราจะเอา ไปให้น้องดาวกิน ส่วนนี้นะคะ คุณแม่ก็ได้ลงกล้วยไว้ให้ ลูกทั้งสามสาม <laughs> ลูกทั้งสามเชือกของเรานะคะนี่ นี่ ก็คุณพ่อกำลังจะ ไปเอาพี่เดือนไปอาบน้ำนะคะกินน้ำอาบน้ำ นู่นค่ะแม่แป้งยืนกินหญ้าสบายใจ เดี๋ยวเรา เปิดคอกเอายาไปให้ลูกชายคนเล็กเรากินนะคะ นู่นเรากำลังทำการเปิดคอก นี่ ครับก่อนลูกครับก่อนน้องดาวครับก่อนลูก ครับ อ่าพี่เดือนเราก็ครับเหมือนกัน ยาวิตามินซีของเราก็ นะคะน้องดาวเรากินเรียบร้อยนะคะ ตื่นเช้ามาก่อนจะทำกิจวัตรประจำวันอย่างอื่นคือต้องป้อนยาลูกชายก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปทำอะไร ตื่นขึ้นมาต้องป้อนก่อนค่ะ ตัวนี้มียาหรือเปล่าที่หนูคายทิ้งอ่ะหนู ไหนดูให้แม่ดูก่อนเดี๋ยวนะคะเรามาดูกันดาวมึง อ๋อไม่มีนะคะนี่เป็นนี่ แปลว่าน้องดาวเรากินยาไปเรียบร้อยแล้วนะคะสามเม็ด วิตามินซี เสริมภูมิน้องดาวกินไปแล้วสามเม็ดค่ะ เรามาดูพี่เดือนกัน พี่เดือนเราก็จะ เอาออกไปผูกข้างนอก แต่ตอนนี้เราจะเอาพี่เดือนไปกินน้ำก่อนนะคะ ชีวิตประจำวัน นู่นคือรถที่เราเอาพันหญ้าขึ้นไว้เตรียมไปปลูกนะคะ ตอนนี้ กำลังเร่งปลูกหญ้าให้ ลูกช้างเรานะคะเพื่อเดี๋ยวมันหมดหน้าฝนก่อนเดี๋ยว ไม่ได้กินค่ะเดี๋ยวมันแห้ง ตอนนี้เรากำลังเร่งปลูกนะคะ นี่ค่ะแม่แป้งเรา เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆเลยนะคะเนี่ยค่ะบรรยากาศช่วงยามเช้าๆ บรรยากาศเหมือนจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่า ไม่ตกมาหลายวันแล้วค่ะสองสามวันแล้ว กล้วยเราก็ลงไปไว้แล้วนะคะที่ถ่ายให้ดูนะคะ รถเพิ่งมาส่งเมื่อวาน ตอนนี้ก็คือ กิ่งมะพร้าวนะคะยังรอต้นสับปะรดนะคะยังไม่มาส่ง นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆบ้านดาวเคียงเดือนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูหญ้าที่ เอฟ ซี เอามาให้เมื่อวานนะคะแกอุตส่าห์ไปซื้อจ้างเขาตัดนะคะ เอามาให้ ช้างเด็กกินนะคะแต่ว่าช้างโตก็กินได้ค่ะไม่เฉพาะแต่ช้างเด็กนะคะ น้องดาวเราก็โหกินอย่างอร่อยเลยค่ะ นี่เราเพิ่งให้เมื่อเช้าอีกนะคะเมื่อคืน หมดเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าคือหญ้าอะไร นี่ค่ะ หญ้าที่แก ขนมาให้เมื่อวานนะคะ ก็แบ่งลูกช้าง ก็มีอุ้มบุญ เลิศรักจอยเลิฟ ปีใหม่นะคะที่แบ่งให้เมื่อวานแล้วก็มีพี่บัวบานแล้วก็คุณตาทองใบนะคะที่แกไปให้เมื่อวาน ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ก็ขอให้ท่านจงพบแต่ความสุขความเจริญ ร่ำร่ำรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ โอ้โหน้องดาวกินอย่างอร่อยเลยค่ะ ตอนนี้เราก็พาพี่เดือน ไปออกกำลังกายกินน้ำเพื่อจะ เปลี่ยนที่ผูกช้างนะคะ โรงช้างตัวนี้จะผูกเวลาฝนตกและก็ตอนกลางคืนนะคะ แม่แป้งเราก็เอาออกไปผูกข้างนอกเรียบร้อย นี่เรามาดูพี่เดือนกันค่ะ ไปดูหนุ่มหล่อของเรานะคะนี่ ยืนกินน้ำค่ะ ชิวๆสูงมากเลยค่ะพี่เดือน ตัวโตมาก โตจนคุณแม่กลัวนะคะนี่ไม่กล้าเข้าใกล้ ตัวโตมากค่ะเป็นหนุ่มแล้ว
ดูป้ายลง เอฟ ซี เรา น้ำพักน้ำแรง เอฟ ซี
พี่เดือนเรานี่โตเลยนะคะอายุสิบปีแต่โตมาก สูง ส่วนน้องดาวเรา เอาไปเปรียบเทียบกับตัวอื่นก็โตเหมือนกันนะคะแต่โตลงข้างล่างหมดเขาโตขึ้นข้างบนน้องดาวโตลงข้างล่าง แต่อันนั้นไม่โตค่ะ
เนี่ยพูดไปดูถูกลูกชายผม เดี๋ยวก็
เดี๋ยว เอฟ ซี ก็บอกว่าอ้าวว่าโตไปหมดแล้วทำไมข้างล่างไม่โต
แม่เดินไปชมดูบรรยากาศหน้าบ้านเรา
เนี่ยค่ะบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ
มีช้างหลายเชือกก็ผูกไว้ตามริมป่า
นี่นะคะยามเช้าๆก็จะเห็นช้างผูก บริเวณ ริมสระเยอะแยะนะคะนี่ ดูค่ะ เต็มไปหมดนะคะยังไม่ได้ ย้ายที่ผูกนะคะต้องรอสายๆนะคะทอถึงจะมาย้ายที่ผูกไปผูกที่อื่นนะคะ ให้กินน้ำให้อาหาร นะคะ นี่นะคะเป็นบริเวณที่ นี่นะคะทางมาบ้านน้องดาวนะคะวิ่งเส้นนี้มาเลยนะคะก็จะมาเจอ นี่ค่ะ แทงน้ำ แทงน้ำนี่ก็คือ ก็เลี้ยวเข้าไปตรงนี้นะคะ มองเห็น ต้นดอกไม้ก็เลี้ยวเข้ามาเลยค่ะนี่แหละค่ะ คือบ้านดาวเคียงเดือนนะคะ ก็จะมามองเห็น ป้ายโรงช้างของเรานะคะ ก็เลี้ยวเข้ามาได้เลยค่ะ นี่ คือ บ้านเรานะคะนี่บ้านดาวเคียงเดือนดูตรวจพี่เดือนค่ะ โอ้โห อ้วนจำม่ำมาก
เนี่ยพันหญ้าเราจะปลูกแม่ แม่ที่พันหญ้าเราจะปลูก
อ๋อตรงนี้คือ เราเหลือไว้เป็นพันนะคะตรงนี้มันยัง ไม่สูงยังไม่โต ยังปลูกไม่ได้นะคะก็รอไว้ก่อนให้มันยาวมันโตแล้วเราก็จะตัดไปทำพันธุ์หญ้านะคะ เพื่อไว้ทำพันธุ์แล้วก็จะเอาไปปลูกที่สวนนะคะ ตอนนี้เราปลูกสวนแม่แป้งกับสวนน้องดาวนะคะส่วนสวนพี่เดือนเราหญ้ายังสวยค่ะยัง ปลูกแค่นิดเดียวนะคะของพี่เดือน ของพี่เดือนนี่อยู่โครงการคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะคะส่วนแม่แป้งกับของน้องดาวอยู่โครงการคชอาณาจักรเอ้ยอยู่โครงการคชศึกษาหมู่บ้านช้างบ้านตะกลางค่ะต้องขอโทษด้วยนะคะ จำผิดจำถูก อ้าว ลูกชายเราค่ะ ลูก เดี๋ยวเราไปดูลูกชายคนเล็กเรา ทำไม โวยวายใหญ่เลยค่ะ เป็นอะไรครับโวยวายใหญ่เลย ปิดหรือยัง พอยัง ปิดแล้วนะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเอาพี่เดือนไปผูกตรงที่พี่เดือนเคยอยู่นะคะ ตอนนี้ นี่นะคะเป็นพันหญ้า ที่เราเตรียมไปไว้ปลูกนะคะต้องรดน้ำก่อนถึงเอาไปลงแปลงปลูกได้นะคะนี่ ดูความสามารถของพี่เดือนเราค่ะ หอบอาหารไปกินเองเลยนะคะนี่ เก่งมากเลยค่ะ ความสามารถล้นเหลือนะคะพี่เดือนเรา สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามให้เราช่องดาวเคียงเดือน Family ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรา ขอบคุณมากๆค่ะ